สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ช่องสุภี ชาแนลนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
นายจะทำอะไรก็ทำเถอะไม่ต้องถามหรอก
ขุดปูนากันจ้า
นู่นนะไปเรื่อยนู่นน่ะเอ้ย นู่นน่ะไอ้ที่รถมันจกไว้นะ นั่น
โอ้ยยังไม่เห็นเลยอ่ะ
เนี่ยลูกเดียวลูกเดียวเห็นไหมน่ะ
โอ้นี่เห็น
ก็ถ่ายเถอะ อยู่ในรู้เลยก็ถ่าย
เจอแล้วเจอแล้ว
ถ่ายเลยถ่ายในนั่นแหละ
นี่เห็นแล้วค่ะ
ถ่ายในรู้น่ะ
นี่เจอแล้วจ้า
เหนื่อย
โอ้ยขุดปูได้ไม่กี่ตัวเหนื่อยจังเลยจะเป็นลมแล้วพี่น้องเอ้ย เลาะ ไม้ข้างข้างนา รอบสี่สิบปีไม่ได้เคยขุดเลย เหนื่อยแทบใจแทบขาด
นอนตายห่า
เออ
บอกพ่อมานั่งลมก่อน
โอ้พี่น้องเอ้ยจะเป็นลมแล้วเหนื่อย
แดดร้อน
ใจจะขาด ใส่ขุดต่อไม่ไหวแล้วจะเป็นลมแล้วเนี่ยหน้ามืดเลย
มันแดดร้อน
แดดร้อน
ไม่เคยได้ขุดปูมาสี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
มานั่งก่อน
มานั่งก่อน
เอ้ยนั่งเถอะ
เหนื่อยมากเลย
เพิ่งพูด
ขอนอนนาสักพักหนึ่งก่อนพอมีแรง
ห่วงเลยตั้งพ่อ
อุ้ย หน้ามืดจะเป็นลมเลยค่ะ ถ้าเกิดอากาศร้อนนะจะเป็นสงสัยตายแน่เลยเมื่อกี้เนี่ยดีอากาศไม่ร้อน
เอ้ยเก่งเธอไปโอ้โห สุดยอดเอาให้ได้ตัวหนึ่งเด้อ
โอ้ยมีคนขุดปูแทนแล้ว
อ้าวหนึ่งสองสาม
ไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
แม่ตุ๊กจะเป็นลมแล้ว
เก่งจังเลยเอาคุดเขา
เหนื่อย อ่าขุดให้ได้นะลูกนะ
โอ้โห
โอ้เก่งจังเลยเว้ยลูกหลานใครวะเนี่ย
แหม ร้อนไหม
ฮะตัด ลูกหลานใคร
มันแค่อยู่ตรงแดด
มันอยู่ตรงแดดเอาเลย
อ๋อ พ่อแม่ชื่ออะไรเนี่ย
พ่อชื่ออะไร
เขาชื่อว่า
ชื่อว่าอะไร
ชื่ออะไร ตะจิ้นเนี่ย
จิ้น
แม่เหรอ
โอ
โอ้
ยายไก่ตาจิ้น
ยขยันเธอเว้ยโอ
ทำไมข้ยันแท้เนาะ
สุดยอดเลยนั่นน่ะเด็กคนนี้น่ะ
เอาปูมาให้ยายตุ๊กนะ
เอาเข้าเอาเข้า เอาอีกเอาคุดอีก
ดิน
ฮะ
เอาดินออกก่อน
เอาดินออกก่อน
กำลังเลาะไม้ข้างนาค่ะ
เออเอาออกค่ะ
ที่รถแมคโครเขาขุดออกทำถนน
มันจะได้ตัวเรา
นี่โอ้จีได้ตัวเราเออ
มันจะได้ตัว
อย่าไปสับตัวมันนะ
เก่งเลย เก่งเถอะเว้ย หาปูแต่น้อยแท้
ตัวมันน่ะ
ยืนเลยลูกยืนน่ะ
สับตัวก็ไม่ได้กินนะตัวมันขาดก็สับแล้ว
ลูกยืนขึ้นเลยลูกยืนขึ้นคุดน่ะมันจะได้เห็นตัว
ได้จริงๆเหรอ
ลูกยืนน่ะลูกยืนขึ้น
ระวังมันหนีบมือนะ ขุดปูกันที่นาจ้า สุไม่ไหวแล้วสุเหนื่อยมากเลย สุดๆเลยจะเป็นลม ให้อาก็ขุดแทน ไม่เคยขุดมาสี่สี่สิบกว่าปี ไม่เคยขุดปูเพิ่งจะมาขุดเนี่ยเกือบตาย ขนาดดินอ่อนนะแต่เหนื่อยมากเลย เหนื่อยสุดๆเลยค่ะ นาอยู่ติดกับถนนค่ะ อยู่ติดถนนเลย พี่น้อง พาไปเก็บผักค่ะ เก็บผักที่นาค่ะ
นี่ ผักนะ
เห็นนาไหมคะ มีคอกวัวด้วยตรงเนี้ย
ไอ้ตุ๊กถ่ายตรงนี้แล้วน่ะ
คอกวัวของย่าเขามาเลี้ยงไว้ที่นาค่ะ
ไอ้ตุ๊กถ่ายต้นไม้นี่เหรอตำตา
ไม่ต้องถ่ายดอกต้นไม้ มา พาเพื่อนๆไปหาเก็บผักได้มาหน่อยหนึ่งละ เมื่อกี้ขุดปูจะเป็นลม เดี๋ยวไปหาเก็บผักต่อนะคะ เจอแล้วค่ะ เจอผักนี่ค่ะ เนี่ย เขาเรียกผักกระทกโลกนะคะเพื่อนๆ
ป้าดูตรงนี้
เจอต้นใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ ต้มจิ้มอร่อย มากับหลานชายคนน้อย เด็กแถวบ้าน
มาเก็บ
พูดเก่งมากเลยมา
มาเก็บ
มาเป็นเพื่อนกัน
มาเก็บกัน
สวัสดี เอฟ ซี ก่อน ตัด สวัสดี
สวัสดีครับ
ยกเงยหน้าขึ้นมาเอาเงยหน้าขึ้นมาอ่ะถ่ายแล้วถ่ายรูปแล้วอ่ะสวัสดีครับก่อน ไหน คนเก่ง เอานี่ สวัสดี เอฟ ซี บอกสวัสดีครับเงี้ย
สวัสดีครับ
อ่า เก่งมากเลย